สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับพบกับผมตี๋ฟรีคิกก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่วางไว้ให้เมื่อวานนี้ครับไม่เป็นไรครับวันนี้ผมคัดมาให้ใหม่1คู่เน้นๆอีกเหมือนเดิมครับให้มองที่ศึกบราซิลเซเรีย เอครับเป็นคู่ระหว่างของพัลไมรัสอันดับที่2จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างโบตาโฟโก้ครับเราดูผลงานของเจ้าบ้านก่อนเลยครับอย่างพัลไมรัสครับผลงานในนัดล่าสุดครับก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนะครับเล่นไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับบุกไปแพ้กับทางด้านบาเฮียมา1-0นะครับผมทีมเยือนครับอย่างโบตาโฟโก้เนี่ยต้องบอกโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับในนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งบุกไปชนะทางฝั่งกุยาบ้ามาได้นะครับวันนี้พวกเขาต้องบุกไปเจอกับทีมเจ้าบ้านครับอย่างพัลไมรัสเนี่ยที่ต้องบอกว่าออกจะเป็นทรงบอลแพ้ทางกันครับสถิติหรือว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยของทั้งคู่นะครับค่อนข้างสูสีศักยภาพทีมอะไรหลายๆอย่างนะครับค่อนข้างสูสีกันอย่างมากใกล้เคียงกันด้วยนะครับเรามาว่ากันในเรื่องของแฮนดิแคปดีกว่านะครับวันนี้แฮนดิแคปเปิดมาให้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างพัลไมรัสเป็นต่อครับผมก็มองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลเพราะว่าถ้ามองในเรื่องของขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับก็ค่อนข้างหลากหลายกว่าและยิ่งเป็นสถิติในการเล่นในบ้านของพัลไมรัสครับค่อนข้างมีทีเด็ดที่ขาดที่ค่อนข้างคมมากๆเลยก็เชื่อว่าเกมนี้ครับด้วย head to head ด้วยฟอร์มโดยรวมนะครับมองว่าเจ้าบ้านวันนี้น่าสนใจมากกว่าเพราะได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้แนวนี้หากท่านใดครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดโครงการหรือว่าบอลตัวเน้นตัววีด้วยกันทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยกลุ่มครอบครัวที่ดีอันดับต้นๆของประเทศยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับและอย่าลืมมาพบกันในไลฟ์สดครับสวัสดีครับผม